5 ลีกมาเลยครับเอาละครับเกมเริ่มแล้วนะครับวันนี้ที่ สนามกีฬาอบจนะครับ จังหวัดอ่างทองครับ อ่างทอง FC นะครับพบกับสมุทรสงคราม BTU FC ครับเจ้าบ้านครับในชุดเหลืองจะบุกจากซ้ายไปขวาขณะที่ทีมเยือนนะครับ จะบุก จากขวาไปซ้ายครับในชุดเสื้อแดงกางเกงน้ำเงินนะครับครับขึ้นมาได้แล้วตอนนี้บุกเลยครับบาโบมาร์คแลนดรีเปิดเข้ามาลูกนี้มงเอ้า ล้ำหรือเปล่าธงไม่ขึ้นด้วยนะครับลูกนี้แต่ว่า
ได้จริง เริ่มเกมได้30วินาทีครับได้ลุ้นก่อนเลยครับสำหรับทีมเยือนครับสมุทรสงครามมา โอ้บาโบนี่แก
ทารี่ว่าไงครับแม่ไปชนกันเอง ยังเก็บได้ครับเทลี่ ให้มาพลิกเข้าซ้ายแล้วซัดเลยลูกนี้ตรงตัวผู้รักษาประตูนะครับโอ้โห
ทีมที่ยิงประตูเยอะนะครับแต่ว่าเก็บแต้มได้ดี
ครับ ครับครับลูกนี้ไหลมาต้องจบได้ครับลูกนี้แล้วยิงเข้าไปโอ้โหแต่ว่าแม่ยิงไปตรงแคสซิเบนาร์ดพอดีเลยครับ
ทากาไฮชีครับ ดูครับ ยิงด้วยขวาเน้นๆครับลูกนี้พยายามจะให้หนีมือของเพอร์ซี่เบอร์นาร์ด ในเกมเล็กแรกที่บุกไปชนะ สมุทรสงครามที่
บอลเข้ามาเลยเอาแตะได้แล้วหาจังหวะจะพลิกได้ไหมลองซัดดูลูกนี้โอ้โห ก็ตรงตัวผู้รักษาประตูอีกครับไปโดน
เอเตอร์
เปิดเข้ามาครับให้ไทลี่พลิกแตะแล้วไปแล้วซัดก่อนเลยแล้ว ลูกนี้ จังหวะยิงมาลูกนี้คือเหมือนกับไปเน้นเต็มข้อเท้า
จากลูกแปจังหวะนี้ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับดูครับจังหวะพลิกโอ้โห แม่ลอดขาเลยครับแล้ว ยิงแปะด้วยขวาลูกนี้โอ้โห
ลูกนี้ ตัวเติม เอาครับเข้าในแล้วต้องซัดอย่างนี้ครับแต่ว่าลูกนี้ ยิงบทเกินไปเกมรับวันนี้สมุทรสงครามเด่นมากนะครับ
หน่อย
เปิดขึ้นมาคราวนี้เอ้าไม่แน่ครับหลุดมาแล้วก็โอ้โหอย่างดีดิลูกนี้พีรทัศน์นั้นเบียดครับเบียดทาเดลี่
บาลอสทาเดรี่ครับดูกันอีกครั้งครับ จังหวะเบียดกันครับ มาคือผู้ตัดสินอาจจะมองว่า
ไม้ลูกนี้ตวัดว่าไม่ตวัดครับคืนมาแล้วเปิดมาติดเอ้าโอ้โหเกือบเข้าประตูตัวเองครับ จังหวะนี้
เลยครับ ดูครับจังหวะบล็อกนะครับของทางชุติพันธ์ครับ มาช่วยกันครับแล้วสุดท้ายไปโดนเทวเดอุ่นทองนะครับที่ออกหลังไปคนสุดท้ายครับ นี่เป็นกองกลางมาช่วยครับ
เติมเอาครับถ้าเป็นอย่างนี้แล้วสนุกครับ แล้วจะท่ายไหมลายเข้ามาแล้วตัดขึ้นมาลูกติดอีกโอ้โห ดูครับ โรดิโกซิวาโอ้โหต้องชมเลยครับลูกนี้ให้บอลสวยมากครับสันติธร
ครับแล้วเนี่ยยิงตรงกรอบด้วยนะครับเต็มข้อแล้วโอ้โหแต่ดูครับ
จะไปได้ไหมลูกนี้อเล็กยิงโอ้โห ดู บอลไม่โค้งแล้วนะครับแต่ว่า
อยู่ครับ
บอลมันเหินนะครับ
ครับดูกันอีกครั้งครับเล่นสั้นครับ ทำชิ่ง 1-2 แล้วพลิกแล้วโอ้โห ขวาลูกนี้นี่วิถีบอลเนี่ยพุ่งสวยเลยครับแต่บอลมันสุดท้ายนี่ครับ ไม่ฮุกเข้าหาเสาประตูครับ ไม่งั้นนี่อาจจะเป็นลูกสวยประจำสัปดาห์เลยนะครับ
มันจังหวะ2เก็บได้มากขึ้นแล้วจะไปได้ไหมคราวนี้แล้วยิงเองเลยครับแต่ว่ายิงเบาอีกแล้วครับโอ้โหอเล็กซ์ดูเอล่า
นี่ดูเหมือนจะพอใจหนึ่งแต้มนะครับเพราะว่าถอดกองหน้าไปหนึ่งแล้วเอากองกลางเข้ามาดูจังหวะนี้โอ้โห
ครับ
แม่ซิวาครับโหม่งข้ามข่าย
มีโอกาสเพียบเลยครับครึ่งหลังเนี่ยคือเป็นครึ่งของอ่างทองเลยครับแต่ว่าไปมาแล้วเนี่ย ไม่คมครับเนี่ย พุทธิศักดิ์เปิดเข้ามานะครับแล้วก็เป็นโรดิโกซิลวานะครับโถมเข้าไปมงแล้วบอลเหินข้ามการ
ครับวันนี้ครับ
มาแล้วครับตอนนี้เอ้าหลุดเข้ามาแล้วยิงมาลูกนี้ยังออกมาพักได้ยังคว้าได้ก่อนเอ้าบอลยังไม่จบครับล็อกเข้ามาอีกครั้งหนึ่งแล้ว เปิดมาหน้าประตูลูกนี้โฉกเข้ามาแต่ว่า บอลสั้นไปนิดหนึ่ง
ดูกันอีกครั้งครับ จังหวะคัมภีร์นะครับลากมาแล้วดูทาเดลี่ นี่ครับคือขยันจริงๆครับแหวกตรงกลางแล้วยังไปปั๊มบอลมาได้นะครับคัมภีร์จ่อเสาสองดูครับ ปาดเข้ามาทาเดลี่จะชาร์จไม่ถึงครับโอ้โห
โคซี่แบกหน้า เอาครับคัมภีร์ครับ จะเป็นคนยิงนาทีสุดท้ายพอดีเลยครับฟรีคิก แล้วซัดเข้ามาลูกนี้เซฟเอาไว้ได้ครับธนพลรู้ธรรมเปิดเข้ามาหน้าประตูอีกครั้งหนึ่งดักเอาไว้ได้แล้ว
นี่ครับแต่มาดูฟรีคิกของคัมภีร์ก่อนครับโอ้โห แม่บอลเนี่ยมันโค้งเลยก็จะฮุกเสาแรกเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับเหลี่ยมแล้ว
แรนดี้
ต้องชมอัต
ผู้ตัดสินว่าไงครับ เป่านกหวีดหมดเวลาเลยครับมาเนี่ย3 นาทีเป๊ะเลยครับที่สนามอบจ.อ่างทองครับวันนี้อ่างทอง FC ทำได้เพียงแค่เสมอกับสมุทรสงคราม BTU FC ไป 0-0 ครับ